ประมาณสามสิบปีได้ครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมยังจำความได้หน่อยๆนิดหน่อยครับจำได้แค่นั้นเอง
ทำไมถึง แยกทางกับแม่
ก็คือเป็นปัญหาครอบครัวครับ ระหว่างพ่อกับแม่ ก็เลยเขาก็เลยต้องต้องทิ้งผมไป
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กนะครับ
ในรอบสามสิบสามสิบปีเนี่ย ตามหาแม่ตลอด
ใช่ครับ ตามหาตลอดเลย มีข่าวที่ไหนว่าแม่ตรงนั้นตรงนี้ผมก็ผมก็พยายามตามหา ทุกครั้งที่มีมีมีคนแจ้งมา
ครับ ปรากฏว่าเจอไหม
ไม่เจอครับ ตามหาแต่ละรอบก็ไม่เคยเจอเลย
ถอดใจไหม
ก็ไม่เคยถอดใจครับ ผมก็คิดว่าสักวันหนึ่ง ผมอาจจะได้ผมผมต้องเจอแม่ให้ได้ครับ
เขา มาเที่ยวสารวะ สวัสดีค่ะโอ้ยจะเมื่อลูกจะจะ ได้ลูก ลูกนะ เป็นยังไงกับสาม จังไว้กับลูกแม่คือเก่า แม่ฮักลูกนะ ประมาณสามสิบกว่าปีค่ะ
สามสิบกว่าปี นึกไหมว่าวันนี้จะมีโอกาสได้มาเจอกับลูก
ไม่นึกค่ะไม่เคยนึกฝันเลยค่ะ
อืม
ว่าจะเจอกับเขา
อืม ที่ผ่านมานี่รัก ลูกไหม
รักค่ะ
รัก
รักแต่ว่า เขาตามหาแม่ไม่เจอแม่อยู่กรุงเทพ
อืม
ก็ไม่เจอกันเลย
ครับ
แต่ครับพี่ แบบ มัน นานแล้วครับสามสิบกว่าปีอะ ตามตามมาตลอดจนก็จนมาเจอเนี่ยครับ มันก็ รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีมากเลยครับพี่
ครับ อยากจะบอกอะไรกับแม่ตอนนี้
ก็บอกว่าเนี่ยครับ เออ ในที่สุดก็เจอครับ ได้เจอแม่ตั้งแต่ตามหามานะครับ มันเหมือน ความรู้สึกที่เราค้างคาใจอยู่เนี่ย มันได้หมดไปแล้วไงครับ เพราะว่าเป้าหมายที่เราที่เราตามหาเนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงหน้าแล้วครับ
อืม
ก็ดีใจครับที่ได้เจอแม่
แม่ก็รักลูกนะ
แม่ตอนไม่สบายในช่วงเวลาที่ผมไม่อยู่ ก็ ขอบคุณมากๆครับที่ดูแลแม่แทนผมต่อหลังจากนี้ไปแต่ผมมีเวลามีนี่ผมก็จะเข้ามา ช่วย เติมเต็มในสิ่งที่แบบว่ามันมันเคยขาดหายไป คือแกจะได้แบบรู้สึกดีขึ้น การป่วยอาจจะดีขึ้นก็ได้ก็ฝากน้านะครับฝากน้าให้ดูแลแม่แทนผม